อันนี้เรามาตามดูผลงานนะครับ ที่ว่ารอบที่แล้วที่เราทำแผลกันไปเนาะว่า ลูกไก่โดนจิกหัวฉีกแล้วก็ผมได้ทำแผลนะครับ ก็เห็นไหมเพื่อนๆ เวลาเย็บเข้าไปแล้วเนี่ยมันก็จะเป็นลักษณะแบบนี้ครับ แบบนี้นะ เดี๋ยวเรามาซูมกัน ไม่มีรอยแผลเป็นนะครับ หรืออาจจะมีแค่หน่อยเดียวนะครับ เล็กๆนะ เห็นไหมไม่มีนะไม่มี เห็นไหมครับก็คือ ถ้าเกิดว่า ลูกไก่เนี่ย ถ้าลูกไก่เนี่ย ถ้าถูกตัวใหญ่จิกเนี่ยแล้วก็เกิดเป็นแผลเนี่ยก็ สามารถนำมาเย็บได้นะครับ สามารถนำมาเย็บมาทำแผลให้มันนะครับ ก็เพื่อที่จะไม่ทำให้มันเกิดรอยแผลเป็นเนาะก็เมื่อกี้ผมก็เอาตัวอย่างไปเพื่อนๆได้ดูแล้วก็จาก EP ที่แล้วที่เรามาทำแผลลูกไก่โดนตัวใหญ่จิกหัวฉีก วันนี้ก็มาตามดูผลงานว่าเป็นยังไงกัน ก็เป็นแบบที่ทุกคนเห็นกันนะครับ ก็คือว่า สามารถ ช่วยได้จริงนะครับ ไม่ได้โกหกเนาะ ก็ เอามาให้เพื่อนๆได้ดูกันเป็นประสบการณ์ครับ ประสบการณ์บางอย่างเนี่ยเราเรียนรู้จากคนอื่นได้นะครับ ไม่จำเป็นต้องเจอด้วยตนเอง ก็ เอามาฝากเพียงเท่านี้ครับ เดี๋ยวยังไงมาเจอกันใหม่ EP ถัดๆไปของผมแล้วกัน ฝากติดตามกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยครับ